จุดมุ่งหมายของชีวิตคู่ คู่ชีวิตไม่ใช่การทำยังไงให้อยู่ด้วยกันไปจนตายจากกัน แต่คืออยู่ยังไงให้เกื้อกูลต่อกันมากที่สุด และเบียดเบียนกันน้อยที่สุด สาเหตุที่ชีวิตคู่ไปกันไม่ค่อยรอด ก็คือการขาดเคารพขั้นพื้นฐานซึ่งกันและกัน คือการขาดความเคารพในการอยู่ร่วมกัน การเป็นครอบครัวร่วมกัน ขาดความสม่ำเสมอ คือขาดความสม่ำเสมอไม่เหมือนอดีตที่โหยหาอยากได้อยากครอบครองกันและกัน ขาดความใส่ใจ คือเพราะคิดว่าอยู่กันมานาน ไม่พูดอีก ไม่พูดอีก ให้อีกฝ่ายควรจะรู้ อีกฝ่ายควรเข้าใจเลย คิดไปเองว่าไม่เป็นไร ขาดความยับยั้ง คือเมื่อ เมื่ออะไรไม่เหมือนเดิม สันดานของความเป็นคนของกันและกันมันก็โผล่ โหยหาความตื่นเต้น ไม่เติมเต็มรสชาติที่เคยมี หลายคู่เอากิเลสนำชีวิต แม้จะรู้ว่าผิดก็ทำเพื่อสนองอารมณ์ตัวเอง ขาดสติ คือไม่มีสติเมื่อมีการกระทบกระทั่ง ไม่ประนีประนอม ฉันถูก ผมถูก ไม่มีใครยอมใคร ฉันชนะ เธอชนะ ความซวยจึงตกไปอยู่ที่ลูกที่ต้องมาเจอพ่อแม่ ดีแต่หลงกัน แต่ไม่ได้รักกันอย่างแท้จริง ชีวิตคู่ถ้าเริ่มต้นด้วยการ อยากอวดว่าตนมีเหมือนเหมือนชาวบ้าน ได้มีแต่งงานได้มีลูกเหมือนเหมือนคนอื่น แต่ไม่เคยพิจารณาให้รอบคอบจริงๆ หรือพิจารณากันในระยะเวลาไม่มากพอที่จะให้อีกฝ่ายเผยนิสัยจริงๆออกมา เมื่ออยู่ไปแล้วเกิดกรณีอะไรขึ้นมาก็ต้องมานั่งทนนั่งบ่นว่ามีกรรมมีทุกข์เป็นกรรมเก่าเคยก่อไว้กับเขาต้องมาชดใช้ ต่างๆนานา ซึ่งเราเลือกได้ว่า จะไม่ทุกข์แต่แรกก็มีสองทางคือก่อนมีชีมีคู่ชีวิตจงให้เวลาอย่าเร่งรีบพิจารณาดีๆว่าควรมีกับไม่ต้องมี อันไหนจะสุขและเติมเต็มความต้องการของเราจริงๆ ความรักคือองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ชีวิตทุกคนมีชีวิตชีวา แต่ไม่ได้หมายถึงทั้งหมดของชีวิตของเรา เพราะเมื่อใดที่เราไม่เตรียมใจชีวิตคู่ก็พร้อมจะล่มสลายได้เช่นกัน สิ่งที่ควรพิจารณาก่อนเลือกชีวิตคู่คือ หนึ่ง ศรัทธาไม่เสมอกัน สอง ปัญญาไม่เสมอกัน สาม ทานไม่เสมอกัน คือความเสียสละ สี่ ศีลไม่เสมอกัน เหล่านี้นี่แหละ เป็นเหตุที่ทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะความคิดและเส้นทางเดินในจิตใจความรู้สึกมันคนละทางกัน ก็จำเป็นต้องแยกย้ายในที่สุด
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ